สายถัดไปทุกคนไปที่กัมกัมสวัสดีครับ
ฮัลโหล test กับสวัสดีท่าน Raiden กับสวัสดีพี่สื่อสุดหล่อแล้วว่ากับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
โอ้ เราเจอกันบ่อยมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆเนาะใช่ไหม
นี่ดวงสมพงษ์มากรอบนี้หนูขอดวงสมพงษ์กับอาวุธท่าน
เออ
Raiden แล้วก็ท่าน Raiden ด้วยค่ะ
ปกติแล้วกาชาครั้งที่แล้วยาเอะครั้งที่แล้วกัมก็เอามาให้พี่เปิดถูกป่ะ
<laughs>
ได้อะไรไปยังไงมั่งจากครั้งที่แล้วไหนลองรีรันให้ฟังหน่อยสิ
ได้ท่านยาเอะแล้วก็ได้อาวุธประจำตัวของนางเลย
เออ
ภายในแปดสิบโล
โอ้โหสุดยอด
ในวันนี้ เลยมีความเชื่อใจพี่สุดๆเลยว่าท่านไรเดนพี่สึเนี่ยต้องทำให้ได้ถึงตีสองแล้วก็อาวุธท่านไรเดนหนึ่งอัน
เออ เออ กัมมีโลให้พี่กี่โลวันนี้
ร้อยยี่ค่ะพี่
ให้พี่เริ่มจากอะไรก่อนดี
อาวุธค่ะอาวุธอยากได้อาวุธ
โอเคมีประวัติอะไรหรือเปล่านะ
พี่สึสึเปิดให้นี่คือหนูไม่กดอะไรอีกเลยอ่ะ
โอเค
ไม่ได้กดทั้งคู่เลยอะพี่
อันนี้มีคนถามว่าอุ้ยเปิดเองสนุกกว่าผมก็บอกว่าใช่เปิดเองมันสนุกแน่นอนแต่ว่าเปิดกับผมอย่างน้อยนะเรามีเพื่อนในช่องแชทของเรานะครับร่วมรุ้นไปด้วยกันนอกจากนี้ตัวของ ไอ ดี ของทุกคนเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ใน YouTube ตลอดการอยู่ในช่องผมนะถ้าอาวุธออกเร็วเดี๋ยวเราก็ไปเปิดตัวละครต่อก็ได้โอเคไหม
ใช่ใช่โอเคพี่
โอเคโอเคมา
ลุย
อาวุธลุยสิบโลได้เลยไปลุยอ่ะมา
<laughs> ก็ได้เลย
ไปครับ ขอให้ได้นะครับ
มาเลยง่วงเชียว
เฮ้ย เฮ้ย
เย่
เอ้ยพี่เปิดตู้อาวุธใช่ไหม
ก็ เย
ไป่ต่อครับสิบโลถัดไปชึบ กำวันนี้กินข้าวเย็นอะไร
วันนี้ไม่รักสุขภาพเลยโดนคนดึงไปกินลูกชิ้นอู้ทั้งแป้งทั้งน้ำมันอ่ะพี่น้ำมันเยิ้มเลยอ่ะแต่ว่าอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
น้ำจิ้มน้ำความเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มกำทำทันกระแสลูกชิ้นยืนกินปะพี่ก็ไปนั่งทำเองเอ้ยอร่อยนะ
ใช่ จริงเหรอ
เออพี่ทำน้ำจิ้มเองหมดเลยก็
ลูกชิ้นยืนกิน
ก็อร่อยครับ
อืม
คือเขาเอาจะเอาโอ้เดี๋ยวนะ
ค่ะ
มีคนมากดกิ่งอ้าวกำเองนี่
ใช่
ก
เสริมดวงพี่
กำบอกว่าอาวุธจนออกไปต่อครับ
หนูว่า
ออกออก
พี่อาจจะอยู่ผิดที่ก็ได้นะไปไหนดีไปไปปราสาทท่านไรเดนไหมเผื่ออาจจะมีอาวุธอยู่ตรงนั้นก็ได้พี่
อ่ะพี่ปีนประตูต่อเอาปีนประตูนี้ปีนไม่ได้อ่ะ
อ่า อ้าว
นี่นี่นี่ปีนจากทางนี้ได้
เข้าไปตุ่ม ออกเลย
ออกเลย
ออกเลย ออกมา
ยังอีก เอาหอกม่วงด้วยนะไม่เอาหอกอื่นนะมีใครบอกว่าหอกเขียวหอกฟ้าหอกอะไรไม่เอานะครับเอาหอกม่วงเท่านั้นนะฮะ Engulfing Lightning เท่านั้นนะครับผมโอ้โอ้กำ
เฮ้ยโอ้ยมากเราต้องมีความหวัง
กำเริ่มบ่นแล้วกำเริ่มบ่นแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่บอกว่าบ่นแล้วมันได้ใช่ไหมพี่
เออ บ่นอีกบ่นอีกอ่ะบ่นมา
<laughs> บ่นมา เอ๊ะ จริงจะบ่นเรื่องอะไรนะบ่นเรื่อง
มาแล้ว
เอ้ยเจ้ายังไม่ทันบ่นเลยออกมาละบ่นอันนี้ดีกว่าพี่หนูเอ้ยนี่ไง
โอ้โห กับ กับกับกับ
นี่ไงนี่ไง
กับกับ
นี่ไง
สุดยอดเย
ต้องบ่นไง
้
เรียกว่าทุกทางแหละ อะไรก็ได้ ให้มันได้
กัมยังเชื่อมั่นในพี่ต่อไปใช่ไหมกัม
เชื่อพี่ Raiden ซี สองพี่
เดี๋ยวใจเย็นกัมใจเย็นก็เฮ้ย
ซาร่าซีหก เดี๋ยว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 
มาไงอ่ะ
ไม่ไปไม่ถูก
เอ้ย
นี่ไงแป้งเยอะไงโดนเลย
เอ้ย เอ้ย
สงสัยต้องไปปั้นโคโคมิแล้วแหละ
กัมเอาจริงๆมันไม่มีความเกลืออะไรในการเปิดกาชาครั้งนี้เลยได้หอกมาเรียบร้อยไม่ไม่มีการใช้ค่าชะตาใดๆเลยถือซะว่าเจ้าโดนัทเนี่ยไว้เป็นเสบียงระหว่างไปสำรวจโลกแล้วกันโอเคไหมไม่ต้องไปปั้นมันหรอกเจ้าโดนัทโอเคไหมกัมไม่มีโคโคมิเนาะ
ค่ะ อื ม ดีค่ะพี่ มีค่ะ
เอามีโคโคมิเรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่ยังไม่ปั้นเลย
นี
ต้องไปปั้นแล้วแหละ
่ เฮ้ยเขามีโคโคมิพร้อม Raiden ก็มีหอกประจำตัวโอ้โหสุดยอดกัม้
เย
ออกสองทองไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
<chuckles> เย่
ไป Raiden พี่อยู่ที่ไหนกัมเนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยของยาเอะ ของ Raiden คือตัวที่สามตรงนี้ตัวขวาสุด
ค่ะ โอ้ อ๋อเขาไม่นั่งใกล้กันเหรอพี่
เขาไม่นั่งใกล้กันเขาไม่เขาไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
มาเลย
มา
<chuckles> มาเลย
เฮ้ย
นี่นี่แบบจะซีเก้าแล้วนะ <chuckles> Raiden Raiden
ไปครับ
ท่าน Raiden ท่าน Raiden
ว้าชอ
เสริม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 
จริงๆพี่ว่าไอดีกัมเนี่ยคุ้มแล้วนะเมื่อกี้
สาธุสาธุหรือต้องหมดอีกเหมือนเดิม
สาธุสาธุ
สีเขียวค่ะพี่
เฮ้ย สีนำโชควันนี้สีอะไร
สีเทาเหรอ
ใช่
ต้องต้องไปหาเสื้อสีเทาเหรอ
เออมีไหมหรือหาอะไรที่เป็นสีเทามาคุมคุมร่างไว้
เอาสีเทามาคลุมละเสื้อไงคะพี่
อ๋อโอ้ยสาระมาโอเค
เย้ ค่ะ
โอ้
หรือว่าหนูต้องโดเนทให้พี่อีกมันจะได้แบบ
เฮ้ยจริงเปล่าบ้านาบ้านาบ้านาไม่รู้
Raiden มาอะไรอย่างเงี้ย เนาะใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อของกัมเลยแล้วแต่ความเชื่อของกัมเลย
โอเคหนูกราบไหว้เทพเจ้าพี่สื่อสื่อของสายฟ้าเต็มเลยดังโงะก็เต็มด้วย
อุ้ย ชอบชอบ ฉับฉับ โอ้ยจ้า
ใช่
มาแล้วกัมบอกว่า กราบท่าน Raiden ซี สองนะครับมาแล้วครับอันนี้ไม่ทองครับ
ท่านคะท่านอยู่ไหนท่านทิ้งอาวุธไว้แล้วท่านไปไหนเนี่ย เย่ เย่ท่าน Raiden มาที <chuckles> ยังรู้สึกอยากได้ Raiden ตีสองอยู่ดี
ให้ยา
อย่างน้อย
ลุ้นๆน่ะพี่ว่า
ก่อนพี่สึกดหนูขอบ่นเรื่องหนึ่งหนูเสียดายมากเสียและเสียใจด้วยแรกๆเลยมั้งที่ลองเล่นบิตคอยเล่นๆตอนนั้นบิตคอยหนึ่งเหรียญประมาณสักสามร้อยหรอหรือว่าสามพันบาทนี่แหละจำไม่ได้แล้วเราก็ไปสมัครตอนนั้นไม่ได้สมัคร
อืม เออ
Binance ด้วยสมัครเป็น local Bitcoin เนาะแล้วทีนี้มันให้ยืนยันตัวสองสองครั้งก็คือรหัสกับไอเขาเรียกอะไรนะ
เออ
Google อะไรสักอย่างอะไอที่มันมีรหัสเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อะประเด็นคือพอหนูเปลี่ยนโทรศัพท์หนูย้ายโอนข้อมูลอะไอ้ Google อันนั้นมันหายอะพี่ อู้บิตคอยสองเหรียญอยู่ในนั้นอะพี่
หายหมดเลยเหรอ เกลี้ยง
จบเลยอะ
หาย
ถ้าตอนนี้คือได้เงินสองล้านแล้วพี่
ไม่งั้นเปิดกาชามันมือไปแล้วใช่ไหม
มาก เดี๋ยวโอนให้พี่สือเลย ห้าแสน อะ ถ้าหนูได้มา
โอ้โห พี่อยากให้ทำเรื่องกลับมามากๆเลย
ไม่ มันหาวิธีกู้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่เชื่อมโยงกับบัญชี หรือว่าเบอร์ หรืออะไรเลยอะ ไอ้กูเกิลนั้นน่ะ
เจ้ากำ
เข้าใจ
ให้พี่แลกเลยไหมกับพวก
แลกเลย
สิ่งเอ
อีกกี่โลเหลือเท่าไร
อ ยี่สิบสองโรสุดท้ายของกำ
ยี่สิบสอง โล
พี่ไรเดนต้องมา
ต้องบอก
ไป
<laughs>
ทองแล้วครับ
อา
ไม่ทอง
<chuckles> อีก
มาลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ถ้าไม่หลุด ซี หนึ่ง แน่ ๆ เลย
อันเนี้ยถ้า ซี หนึ่ง ไปครับ
ไปเลย สอง ตัว
มาแล้วทอง
ทองแล้วนะ สองตัว
ไรเดนเถอะ
อา Raiden
ไรเดนไรเดนไรเดนโอ้ยตกใจหมดเลยไรเดน
Raiden อา Raiden
ไรโอ้เรียบร้อย
มาแล้
สุดยอดกัม
ว
ได้อาวุธไรเดน ซี หนึ่ง กัมเปิดต่อนะพี่พูดเลยถ้ากัมได้ ซี สอง ครั้งนี้ไรเดนกัมจะที่สุดสุดยอดแล้วแค่นี้สุดยอดมากๆแล้วกี่โลเองกัมให้พี่เปิดกี่โลเองวันเนี้ย
เย้ สุดยอด อืม ร้อยสี่สิบ โล
แล้วกัมได้อาวุธไปสองชิ้นได้ไรเดนมาอีกไม่หลุด
ใช่
rate เลยไม่มีการันตีด้วย
คุ้มแล้ว คุ้มเงินที่บริจาคให้แล้ว <chuckles>
เออ เออพี่ว่าคุ้มมากพี่อยากบริจาคให้ตัวเองแล้วเปิดได้กาชาแบบนี้มากอีกห้าโลไปครับ
ไปสมัครแอ็กหลุมแล้วก็โอนเอง <chuckles> โอ๊ย
มากคุ้มมากร้อยร้อยสี่สิบโลได้อาวุธโอ้โห
มันโผล่ใน ห้า โลนี่หนูโอนให้พี่อีก ห้าร้อย อะ
เอาจริงเหรอ
จริงถ้ามันโผล่มานะ
ออกมา ออกมาบ้านะ
นา
โอ้ยตกใจหมดเลย
นาทีนี้ต้องแบบ
ซาระเยอะมากเลยอ่ะของกำอ่ะ
ว้า ว มันไม่เป็นเบนเน็ตหรอ
ไอดีกำซาระเยอะมากโอ้ย
ภาระหนูหลุด ซี หก แล้วนะ ครั้งสุดท้ายยัง ถ้าครั้งสุดท้ายมาปุ๊บ ห้าร้อย เลยพี่
คือคลิกห้าร้อยของพี่เหรอเนี่ยนี่คือถ้าพี่
<chuckles> ใช่ <laughs>
ถ้าพี่คลิกนี้ถูกต้องนี่คือพี่ได้ห้าร้อยบาทเลยเหรอเนี่ยได้ทุกคน
ใช่หนูโอนให้เลย
เดี๋ยวไหว้เมาส์ก่อนไหว้เมาส์ห้าร้อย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 นะเว้ยห้าร้อยนะเว้ยบ้านะไม่ได้
<laughs> ห้าร้อยเลยห้าร้อย ไหม ไอ้ <chuckles>
ไม่ยอมมาเอาจนหยดสุดท้าย
ไม่เหรอ โอ้โฮ <chuckles>
เอาจนหยดสุดท้าย ห้าร้อยนะเว้ย
<chuckles>
ไม่มาโถ่เอ้ย
อา มันดูเหมือนเหลือง ๆ เนาะ แต่มันแบบ อา อมฟ้าจัง
มันฟ้าคุ้มแล้วกัมแค่นี้ก็ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
จริง
พี่บอกกัมเลยว่าอันนี้กัมหยุดไม่ได้แล้วกัมต้องไป ซีสอง
ค่ะได้ค่ะ
อืม
จัดไป
เปิดจากเพจจากกิจกรรมแล้วมันได้พี่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเติมเพิ่มแต่ถ้ามันไม่ได้พี่ค่อนข้างเคลียร์มากๆเนาะลองตัดสินใจดูนะกัมไหนๆก็มาแล้วแต่ถ้าจะต้องเติมเพิ่มเนี่ยกัมจะไปเติมกับร้านอะไรนะ
คุ้มมาก ได้เลย RICHMAN SHOP แน่นอนก่อน
โอ้โหเออ
เมื่อวานนี้เพิ่งเติมสด
ดีมาก
ๆ ร้อน ๆ เลยพันแปดร้อย
เออดี
บาท ก่อนไปหนูขายอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้มา
เห็นหลายครั้งแล้วว่า RICHMAN SHOP นี่ดีแค่ไหน แล้วอย่าลืมด้วยนะว่าพี่สึสึนี่ดีแค่ไหน
เออ
อย่าลืมมาสมัครเป็นเจ้านายพี่สึสึกันเถอะตอน
โอ้โห โอ้โหเป็นเจ้านายพี่สื่อๆแล้วได้อะไรไหนลองบอกสิ
อุ้ยเป็นเจ้านายพี่สึสึนะ เวลาคุณมีปัญหา ไอ ดี หรือ ไอ ดี แบบว่างอกแงกหรือแบบดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่สึสึช่วยคุณได้นะคะ
ใช่ใช่ถ้าสมัครเจ้านายเนี่ยก็คือไออารมณ์แบบเขย่า
<chuckles>
ไอ ดี พี่จะพร้อมทำให้เสมอเลย ตัวของ RICHMAN SHOP อะเวลากำเติมกำเติมผ่านเว็บไซต์หรือว่าทักผ่าน LINE อะเฮ้ยบอทมาอีกแล้ว
ต้องเติมผ่านเว็บไซต์ค่ะ ง่ายมากแคป
โอเคโอเค
คิว อาร์โค้ดแล้วก็โอนจบเลย
จบเลยจบเลย
แล้วก็เข้ามาภายในไม่เกินห้านาที
น่ะ
เล่นเกมอยู่ก็เด้งขึ้นมาเลย
เออ เติมให้เพื่อนยังได้เลยเนี่ย เห็น ยู ไอ ดี มุมแบบว่าขวาล่างเห็น ยู ไอ ดี แค่นั้นเอาไปเติมได้เลย รู้ชื่อ
อุ้ยถ้าเติมให้นี่กราบขอบคุณค่ะ
กำมีอะไรบอกคนดูก่อนไปไหม
ค่ะ ขอให้ทุกคนได้ตัวละครดังสมปรารถนาค่ะ ถ้าเกิดกด Raiden ก็ให้ได้ Raiden ค่ะ ถ้าเกิดกดอายาโตะก็ให้ได้อายาโตะ กดอะไรให้ได้อย่างนั้นค่ะ
สาธุ
Next time, let's go fish blasting together.